นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีเปิดและส่งมอบศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านพาราตำบลป่าคลอกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านพาราตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดและส่งมอบศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านพาราตำบลป่าคลอกโดยนายคำรณพันทิพย์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเขตพื้นที่ตำบลป่าคลอกกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการซึ่งมีนายสมานคนึงการอิหม่ามมัสยิดบ้านพาราและนายปัญญาสัมภรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลป่าคลอกกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงานโดยมีนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายจิรศักดิ์ทอทิพย์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายธีระเจียสกุลประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสิทธิโชคเดพิบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสนธยาสุนทารักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายอวยพรสกุลตันผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารคณะครูนักเรียนผู้นำชุมชนและผู้มีเกียรติเข้าร่วมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ตั้งงบประมาณโครงการก่อสร้างศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านพาราตำบลป่าคลอกงบประมาณ ห้าล้านบาทในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารคอซอลอซ่องชันขนาดกว้างไม่น้อยกว่า สิบสี่ เมตร ณ บริเวณโรงเรียนบ้านพาราตำบลป่าคลอกแล้วเซตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านศาสนาแก่นักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นสถานที่พัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมจารีตประเพณีให้แก่ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีนโยบายในการส่งเสริมด้านการศึกษาโดยสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียนทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตให้ได้มาตรฐานเท่าเทียมกันสนับสนุนให้โรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตเป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมสนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วนทั้งโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเทศบาลและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี จะให้มีอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้และทรัพยากรทางการศึกษาอย่างเพียงพอและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองชุมชนเพื่อการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้มีโครงการในการส่งเสริมด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมหลายโครงการและได้ก่อสร้างอาคารศูนย์อบรมจริยธรรมให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตได้ใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมต่างๆเช่นอาคารศูนย์อบรมจริยธรรมอิสลามบ้านพาราตำบลป่าคลอกงบประมาณ ห้าล้านบาทอาคารศูนย์การเรียนรู้จริยธรรมมัสยิดอิสลาฮุดดีนบ้านทุ่งคา สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทอาคารศูนย์อบรมจริยธรรมศาสนาอิสลามประจำมัสยิดดารุสลามบ้านบางดุก สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท อาคารศูนย์จริยธรรมและพิพิธภัณฑ์มัสยิดมูการมเก้าล้านห้าแสนบาท อาคารศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านบางชีลาวสามล้านบาท อาคารศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านมากปลอกสี่ล้านห้าแสนบาท อาคารศูนย์อบรมพัฒนาเยาวชนและสตรีตำบลหมายข้าวสองล้านห้าแสนบาท อาคารศูนย์จริยธรรมป่าคลอกสองล้านเก้าแสนบาท ศูนย์การเรียนรู้ตำบลป่าคลอกสามล้านบาท ก่อสร้างศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมอำเภอทะล่างสองล้านห้าแสนบาท ก่อสร้างศูนย์อบรมจริยธรรมประจำจังหวัดภูเก็ตห้าล้านห้าแสนบาท ก่อสร้างศูนย์อบรมจริยธรรมประจำจังหวัดภูเก็ตห้าสิบห้าล้านบาท นายคำรณพันทิพย์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอเป็นตัวแทนของประชาชนในจังหวัดภูเก็ตขอบคุณท่านไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ได้ให้งบประมาณสนับสนุนในการก่อสร้างศูนย์อบรมจริยธรรมบ้านพาราและสร้างอาคารไล่อาคารให้กับมัสยิดโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดภูเก็ตตลอดจนสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดภูเก็ตในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งบประมาณไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ล้านบาททำให้เด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนในจังหวัดภูเก็ตได้รับการพัฒนาความ
ท่านไพบูลย์ อุบัติสิงห์ ท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านที่ปรึกษาท่านรองนายก ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กำนันผู้ใหญ่บ้านอิหมัมทุกมัสยิดผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกๆโรงเรียน นะครับแล้วก็ทางนักเรียนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับครับผมนายปัญญาสัมภรัตน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลป่าคอกนะครับในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกไพบูลย์นะครับท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารและก็ส่งมอบอาคารให้กับทางชุมชน บ้านพาราหมู่ที่สี่นะครับซึ่ง ผมจะได้กล่าว ให้ท่านได้ทราบนิดนึงนะครับว่าในพื้นที่ตำบลป่าคอกของเราเนี่ยมีประชากรทั้งหมดจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับเรามีพื้นที่ทั้งหมดประมาณสามสิบแปดตารางกิโลเมตร นะครับเรามีโรงเรียนประถมทั้งหมดหกโรงเรียน นะครับแล้วก็มีโรงเรียนมัธยมหนึ่งโรงเรียน นะครับประชาชน ส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รองรองลงมาก็เป็นนับถือศาสนาพุทธ การประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพรับจ้างนะครับแล้วก็มีการทำเกษตรกรนะครับแล้วก็มีการทำประมง นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับทางตำบลป่าคอกเราเนี่ยได้รับ การพัฒนาการดูแลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นอย่างดียิ่งนะครับซึ่งในนามของเทศบาลตำบลป่าคอกนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเฉพาะท่านไพบูลย์อุบัติสิงห์นะครับที่ท่านได้เห็นถึงความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลป่าคอกนะครับท่านต้องการที่ให้พวกเราเนี่ยได้มีความรู้ได้อยู่ดีกินดีนะครับได้เท่าเทียมกับตำบลอื่นๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับท่าน ได้มอบ ภารกิจมอบโครงการต่างๆให้พวกเรามาอำนวยความสะดวกหลายๆโครงการนะครับที่ผ่านมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราคงจะรู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารตรงนี้นะครับแล้วก็ สนามกีฬาหรือไฟไฟแสงสว่างไปต่างๆนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์การเล่นกีฬาต่างๆซึ่งหลายๆโครงการที่พวกเรารู้กันอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมในนามของประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าคอกนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางนายกไพบูลย์อุบัติสิงห์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทางต้องขอขอบคุณทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ไม่ลืมพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าคอกนะครับต้องขอขอบขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ต้อง สวัสดีและก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสจ อำนงพันทิต ท่านอิหม่ามสมานคนึงการท่านนายกเทศมนตรีปัญญาสังครัตน์ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านประธานสภาท่าน ที่ปรึกษาท่านรองนายกท่านพี่น้องข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนบ้านพาราท่านอิหม่าม คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านพาราและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์อบรมจริยธรรม ที่โรงเรียนบ้านพาราแห่งนี้ เมื่อกี้ท่านอิหม่ามสมานเมืองการนะครับได้ ให้ข้อคิดนะครับว่าคนเรานั้นต้องมีความรักซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเรามีความรักซึ่งกันและกัน ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ผมเห็นความรักที่ ท่านผอ.ชลิดานะครับได้ ปลูกเมล็ดพันธุ์ ใหม่ๆนะครับแห่งความรักความสามัคคี ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้ สังคมกำลังขาดความรัก ขาดความสามัคคี ไม่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มี ต่างชาติต่างภาษามาเยอะแยะคนต่างถิ่นมา มากมายอพยพมาที่นี่ ถ้าท้องถิ่นเราไม่มีความรักซึ่งกันและกัน จะเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทกันไม่สิ้นสุด พระพุทธเจ้า วันนี้นะครับเป็นวันชาวจีนเมื่อกี้ร้องเพลงจีนใช่ไหมครับเทียนมี่มี่ก็คือคือเธอนี่เอง นะครับในเนื้อเพลงนะครับบอกว่าเป็นเธอนี่เองในความฝันนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลไหว้เทวดา ของพี่น้องชาวจีน ทำนองเดียวกันครับวันนี้นะครับเราส่งมอบอาคารจริยธรรมให้กับคน ถวายพระเกียรติแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดของพี่น้อง ความรักเพื่อนมนุษย์ สำคัญแต่ความรักที่สำคัญที่สุดคือความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คนไหนที่มีความเกรงกลัวกับพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าจะให้พร คนไหนที่มีความ ซื่อสัตย์นะครับเชื่อฟังอัลเลาะห์อัลเลาะห์จะให้พระพรนั่นคือที่มาว่าศูนย์จริยธรรมที่เกิดขึ้นทั้งหลายที่ท่านสจท่านประธานสภาทุกคนที่ยกมือให้นะครับเรื่องการศึกษาอิหม่ามทุกคนที่พยายามประสานวิชาต่างๆให้กับชุมชนให้กับคนรุ่นหลังว่ารุ่นปัจจุบันนี้ให้ความรักความสามัคคีให้ความเคารพยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านเห็นไหมครับทางอิหม่ามทุกแห่งมาให้ความรักซึ่งกันและกันทางผู้อำนวยการทุกโรงเรียนมาหมดครับในเขตนี้นะครับ น่าภูมิใจมากอิหม่ามทุกแห่งมาหมดครับเพื่อแสดงความรักซึ่งกันและกันกำนันใหม่นะครับกำนันป้ายแดงนะกำนันถาวรก็มานะครับเพื่อให้กำลังใจพวกเรานะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านสทท่านสจมากันหมดด้วยความรักว่านักเรียนจำไว้นะครับ ผู้ใหญ่สอนนักเรียนอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าผู้ใหญ่ทำนักเรียนจะทำตามทันที ที่พวกเราทำทุกคนเนี่ยทำด้วยความรัก เพราะว่าเราต้องมีความรักซึ่งกันและกัน ที่สำคัญที่สุดคือคนไหนที่ให้เกียรติของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ใช้พระพรเสมอ